เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Seven Knights RE:BIRTH กันอีกเช่นเคยกันนะครับ และแล้วนะครับวันนี้ทางตัวเกม Seven Knights Rebirth ก็ได้มีการอัปเดต patch ใหม่ประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม ซึ่งในวันนี้ครับมีการแจกตัวละครอดีต สี่จักรพรรดิไคล์ฟรี หนึ่ง ตัว และที่สำคัญตัวเขาเนี่ยมีความสามารถยังไงซีไหนถึงจะเก่ง และกิจกรรมต่างๆในตัวเกมมีอะไรกันบ้าง ใน part นี้เราสรุปมาให้เพื่อนๆหมดแล้วถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up หากคุณต้องการเล่นเกม พี ซี ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ หนึ่งพันแปดสิบพี ลองใช้ OSlink จาก แอล ดี Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง zakkanis คุณจะได้รับ วี ไอ พี ฟรีไปเลย หนึ่ง เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคกันเพื่อนก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรานะครับ เราจะต้องขอบอกเพื่อนก่อนเลยนะครับว่าการสรุปใน part นี้มีหัวข้ออะไรกันบ้างครับ อันดับแรกเลยนั่นคือการมาของตัวละครใหม่และความน่าสนใจของตัวละคร สอง ครับนั่นคือคอนเทนต์และกิจกรรมใหม่ๆของทางตัวเกม Seven Knights Rebirth สาม ครับก็คือการอัปเดต costume ต่างๆสำหรับใครที่เป็นสายแฟชั่น และ สี่ ครับคือการปรับปรุงแก้ไขระบบต่างๆที่มีปัญหาก่อนหน้านี้ให้มันดียิ่งขึ้น เมื่อทุกคนรู้หัวข้อกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมเนื้อหากันก่อนเลยนะครับ อันดับแรกครับเรามาทำการใส่โค้ดกันก่อน เพราะตัวเกมครับมีการแจกโค้ดแล้วเพื่อนๆสามารถเอาโค้ดเนี่ยไปทำการกรอกรับตัวละครไปเลย หนึ่ง ตัว นี่ได้คลายสีดาวนะครับผมอ่ะกดไปครับ จากนั้นก็ไปที่กล่องจดหมายกดรับทั้งหมดได้เลย เพียงเท่านี้ครับคุณก็จะได้รับตัวเขามาแล้ว หนึ่ง ตัวสำหรับอดีต สี่จักรพรรดิไคล์ซึ่งบอกเลยครับว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้างโกงและเป็น meta ทีมสายกายภาพมากๆ สามารถเอามาแทนในตำแหน่งของแทโอหรือว่าจะเล่น combo ด้วยกันก็ไม่ได้แย่นะครับ นี่ค่อนข้างเท่นะสำหรับตัวละครเขารีบใส่โค้ดก่อนที่จะหมดอายุกันด้วยนะครับผมมาเมื่อเราใส่โค้ดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอพาเพื่อนเนี่ยไปดูความสามารถของตัวละครใหม่ที่มีการอัปเดตเข้ามาทั้งสองตัวกันหน่อยละกันสำหรับตัวละครไคล์นะครับอดีต สี่จักรพรรดิเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของตัวละครเขาหน่อยละกันครับสำหรับ skill ความสามารถเนี่ยก็จะเป็นสายโจมตีกายภาพนะครับสามารถเล่นตีกายภาพที่เราเล่นณปัจจุบันได้เลย ซึ่งการตีธรรมดาผมรู้สึกว่าค่อนข้างน่าสนใจตรงที่ว่าเมื่อโจมตีเพิ่มเติมครับจะขจัด buff หนึ่งครั้งโดยที่อัตราอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่เพื่อนอัปเกรด skill นะครับก็จะเพิ่มในส่วนของความเสียหายเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ skill ด้านบนนั่นเอง ส่วน skill ที่สองครับห่วงโซ่เหล็กกดขี่นะครับ skill นี้มันจะเป็นการสร้างความเสียหายเท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีทางกายภาพ และก็ แปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมาย สอง ครั้ง ซึ่งความเสียหายเพิ่มเติมสูงสุดเนี่ยจะอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามสัดส่วนพลังชีวิตที่หายไปของเป้าหมาย และเวลาเราเพ่งเล็งนะครับมันจะมี passive เนาะคือเพ่งเล็งกับศัตรูตัวเดียวนะครับหรือว่าการเพ่งเล็งของผู้ทรงพลังเนี่ยความเสียหายเพิ่มเติมจะเท่ากับ หกสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกายภาพ ในกรณีการอัปเกรดนะครับผมก็จะเพิ่มเป็น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังโจมตีกายภาพกับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของเป้าหมาย ในกรณีที่เป็น ซี หก ก็จะไม่สนป้องกันนั่นเองนะฮะ ส่วน skill สอง ก็เช่นเดียวกันครับ ก็จะมีความสามารถในการขจัด buff สองนะฮะ อัตราอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายทะลุทะลวงนะครับ สอง ครั้งเท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกายภาพ และเพ่งเล็งนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ในกรณีที่เป็น ซี หก เนี่ย skill หนึ่งกับ skill สองเนี่ยก็จะไม่สนป้องกันทั้งคู่ แต่ที่ตัวละครเขามันค่อนข้างโกงเลยครับ มันจะอยู่ที่ passive ตัวละครนั่นคือดาบสองคม คือความสามารถของตัวละครเขาครับ นอกจากจะเป็นการเพิ่มอัตรา critical นะครับ ซึ่งการเพิ่มอัตราที่ critical เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มตลอดเวลาอยู่แล้ว แล้วก็เมื่อเริ่มต้นการต่อสู้ครับ หากมีพันธมิตรสายโจมตีสามคนขึ้นไปครับ ความเสียหายทั้งหมดไม่เป็นผล สาม ครั้งครับ ก็คือการ damage นั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงนะครับผม แล้วก็การเพ่งเล็งของผู้ทรงพลังครับ ก็จะอยู่ตลอดเวลา ศัตรูทั้งหมดในการโจมตีนะครับผม แล้วก็เป็นการโจมตีแบบไม่สนป้องกัน ในกรณีที่เราอัปเกรดนะครับ คือจำนวนครั้งความเสียหายที่ไม่เป็นผลเนี่ยเป็น สี่ ครั้งนะฮะ เพิ่มเป็นสามเป็นสี่นะครับ เพิ่มขึ้น และในกรณีที่เป็น สี่สอง ครับ หาก เอช พี ของตนน้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายทั้งหมดไม่เป็นผลโจมตี สาม ครั้ง ทำงาน หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง การต่อสู้ เมื่อวางทีมสายโจมตีอย่างน้อย สาม คนขึ้นไป ซึ่งตัวละครไคล์ครับ ความสามารถที่น่าสนใจเนี่ย มันจะปลดล็อกความ โอ พี ในกรณีที่เขาเป็น ซี สอง นะทุกคน และที่สำคัญสามารถวางเล่นกับเดลโลแล้วก็คังุระได้เลยนะครับ ซึ่ง สอง ตัวละครเนี้ยก็เป็นตัวละครที่กัน damage อยู่แล้ว คังุระเนี่ยต้องโดนตี แปด ครั้งถึงจะตายนะ หลังจากตายแล้วเกิดใหม่นะครับ ก็จะประมาณ แปด ครั้งถือว่าอยู่ได้นาน แล้วก็เดลโลนนะครับ ก็มีความสามารถแบบเดียวกัน ซึ่งตัวละครเขาเนี่ยสามารถนำมาแทนในตำแหน่งของ แทโอได้นะครับ ในกรณีที่เราอยากจะจัดทีมเดิมหรือว่าใครที่มีทีมสายกายภาพอยู่แล้ว ซึ่ง ซี สอง กำลังดีนะฮะ ตัวเกมแจกไปหนึ่งตัว เพื่อนๆสุ่มหาอีก สอง ตัวยังไงก็สามารถใช้งานเขาได้เลย ส่วนอีกหนึ่งตัวละครที่ตัวเกมมีการ อัปเดตเข้ามานะครับผม เดี๋ยวเราไปหาตัวละครเขาก่อน ตัวน้องอากิล่านะครับ ตัวน้องอากิล่าเนี่ยเป็นสายแท้งนะครับ ซึ่งน้องครับเหมาะสำหรับทีมเดทนะฮะ ซึ่งผมคิดว่าทีมเดทน่าจะมา patch หน้านะทุกคน เพราะ patch นี้มันเป็นกายภาพและต่อไปก็น่าจะเป็น patch ของทีมเดทซึ่งตัวน้องครับ ซี ศูนย์ สามารถใช้งานได้เลยนะสำหรับใครที่เล่นทีมเดทอยู่นะปัจจุบันสามารถหาน้องมาใช้งานได้ เพราะว่าในส่วนของการโจมตีปกติเนี่ยจะเป็นสร้างความเสียหายเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังโจมตีสายกายภาพเนาะ แล้วก็ skill นะครับลดระยะเวลาของ debuff death นะครับ แล้วก็ลดอัตราโจมตีจุดอ่อน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วน skill สองนะครับก็จะเป็นการได้รับความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตาม เอช พี ของปัจจุบันนะครับ แล้วก็มันจะมีการลิงก์เนาะความเสียหายโดยจะแบ่งความเสียหายของพันธมิตรที่ลิงก์อย่างเท่าเทียมกัน ซึ่งมันค่อนข้างน่าสนใจ พร้อมกับ passive ที่เป็นการลดผลต้านทาน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง สำหรับตัวละครน้องครับ ถ้าเป็น ซี สอง ก็จะเป็นเพิ่มการฟื้นฟูการทำงาน สอง ครั้งต่อการต่อสู้ ซึ่งผมรู้สึกว่า ซี ศูนย์ ก็ใช้งานได้เลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ ได้ง่ายนะครับนี่ก็ถือเอามาใช้งานได้ง่าย ไม่ต้องแบบมี ซี สอง หรือว่า ซี หก นะครับ อันนี้ก็คือ ซี ศูนย์ ก็ โอ พี นะครับสำหรับตัวละครน้องนั่นเองนะครับ คือทั้งสองตัวละครก็จะเป็นตัวละครที่มีการอัปเดตเข้ามาใหม่ภายในตัวเกม Seven Knights Rebirth เพื่อนๆสามารถมากดในหน้าต่างของการสุ่มอัญเชิญได้ว่าเพื่อนๆจะสุ่มตู้ไหนนะครับ ถ้าอยากได้ตัวละครน้องมาเล่นก็สามารถสุ่มได้เลย ส่วนตัวแล้ว ผมน่าจะปั้นไคล์ให้ได้ ซี สอง กันก่อนนะครับ เพราะว่าเราได้มาแล้วหนึ่งตัว ก็ลุ้นว่าไม่โดนการันตี สองร้อย ก็พอนะฮะทุกคน ไป ปึ๊บ นี่ ประมาณนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยทำการสุ่มต่อ ส่วนต่อมาครับในส่วนของกิจกรรมของทางตัวเกมมีกิจกรรมอะไรอัปเดตมาบ้างครับ เดี๋ยวขอพาเพื่อนๆนะครับไปดูในส่วนของกิจกรรมเนื้อเรื่องกันก่อนนะฮะ กิจกรรมเนื้อเรื่องครับก็จะเป็นรากของมรสุมที่ถูกสวรรค์ลบล้างนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมคล้ายๆช่วงแรกๆที่เราเล่นเกม Seven Knights Rebirth ในช่วงแรกเนาะก็จะมี story มีท้าทาย A แล้วก็ท้าทาย B ซึ่งเราสามารถมาสะสมแต้มแล้วก็แลกของในร้านค้าได้ สิ่งที่น่าสนใจในการแลกครับนั่นคือตัว Pick Up นะครับทั้งสองอย่างเลยกุญแจ แล้วก็ที่อัพ skill นะครับตราปูกิอันนี้ต้องแลกนะครับ เพราะว่าถ้าไปซื้อเองมันค่อนข้างแพงเนาะแล้วก็ใน phase ที่สองนะครับในช่วงสัปดาห์ต่อไปก็จะมีการแลกตั๋วเหมือนกัน ซึ่งเราจะได้ตั๋ว Pick Up เนี่ยอย่างน้อย ยี่สิบ ใบนะครับ และที่สำคัญครับ มีหินอัพ skill ส่องแสงที่เราไม่ควรพลาดนะครับ อันนี้เป็นค่อนข้างที่จะหายากมากๆ ถ้าใครพอมีเวลาหรือว่ามีจำนวนรอบเหลือครับ นี่เพื่อนๆสามารถมาฟาร์มใบสุ่มตัวนี้ต่อได้ แล้วก็ลุ้นเอาว่าจะได้ตัวละครอะไรเพิ่มเติม ถ้าเป็นตัวละครที่ได้ใช้ก็สามารถพัฒนาต่อได้ ก็เป็นของที่เราสามารถเก็บตกได้ ระยะเวลากิจกรรมอยู่ที่ประมาณ สอง สัปดาห์ตามระยะเวลาของตู้ของตัวเกมนั่นเองนะฮะ กิจกรรมก็จะมีแบบนี้นะ นอกจากนี้นะครับผมอ่าก็จะมีอะไรมาเพิ่มเติมกันบ้างนะครับผม อีเวนท์ที่น่าสนใจรอบนี้ครับก็คืออีเวนต์ของการฟาร์มอุปกรณ์ raid นะครับผมซึ่งมันจะเป็น drop คูณสองนะทุกคนนี่จากปกติครับเราจะได้วันละสามครั้งเนาะอันนี้คือ ยี่สิบ ครั้งนะครับผมของทุก raid เลยก็สามารถมาฟาร์มตรงนี้ได้สำหรับใครรู้สึกว่าเอ้ยพี่ผมแบบอยากจะฟาร์มทรัพยากรแต่แบบมันค่อนข้างเปลืองกับการเอาไปฟาร์มบี้รอบนี้เป็นอีเวนต์โบนัสนะครับก็แนะนำว่าฟาร์มทุกอย่างให้ครบนะครับผมไม่ควรพลาดระยะเวลาค่อนข้างนานพอสมควรอยู่นะอย่าลืมฟาร์มในส่วนนี้กันด้วยนะครับถือว่าการอัปเดตรอบนี้ทำให้เราเนี่ยเติบโตแล้วก็พัฒนาได้แบบก้าวกระโดดพอสมควรกันเลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้ครับตัวเกมก็ยังมีในส่วนของ costume ใหม่ที่มีการอัปเดตเข้ามาสำหรับใครที่เป็นสายแฟชั่นหรือว่า costume นั่นเองนะครับผมก็จะมีของโครแล้วก็ซิลเวสตานะครับนี่เป็นชุดแบบนี้นะครับผมนี่ก็ก็เท่นะส่วนนี้ก็จะมีการอัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับผมนี่โหเฮ้ยเอาจริงตัวมันค่อนข้างเท่อะก็ราคาไม่แพงนะครับก็สามารถซื้อได้นะใครที่อยากซื้อนะครับเมลครีเนี่ยผมใช้อยู่แล้วผมก็ซื้อ costume ไปปึ๊บอันนี้ผมยังไม่มีนะก็สามารถซื้อได้นะในช่วงกิจกรรมมันลดครึ่งราคานะทุกคนเนี่ยใครมีเพชรก็ซื้อได้เลยนะ ก็มีการอัปเดต costume แบบนี้นะครับ แล้วก็มีผู้พิทักษ์กิลนะครับของลูดี้นี่ที่เป็น costume แต่เราจะต้องใช้แต้มตรงนี้นะครับ หรือว่าจี้แห่งเกียรติยศในการแลกตัวละครของเขานั่นเองนะครับ ก็ถือว่าการอัปเดตในรอบนี้ก็มีอะไรอัปเดตที่น่าสนใจพอสมควรครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวตัวละครใหม่ การอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆของทางตัวเกมนะครับ แล้วก็การเพิ่มอีเวนต์ในการฟาร์มสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มจำนวนรอบที่เยอะขึ้น หรือว่าอยากให้ drop ของที่มากยิ่งขึ้น ถือว่าเป็นการอัปเดตที่ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆสำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยครับ ไว้ใน part ต่อไปครับ เราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับตัวละครไคล์ว่า ซี สอง เนี่ยเป็นยังไง แล้วความสามารถมันน่าสนใจขนาดไหนสำหรับทีมสายกายภาพสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ